เรียบร้อยมาพี่น้องมาตำมะหุ่งแบบบ้านๆนะครับ ใส่ตอนปลาร้าอุ้ยเอ้าบ่ต้องเว้าหลายฝีมือเซฟตี้นะครับ โอ้ยสายผดกับขวาหน่อยบัดนี้เนาะ สายตรงมาฝั่งเฮ้ยขวาฝั่งนี้ นางเลิศนะครับชะพู
เปลี่ยนข้างกินอีกดิ
อืม
ส่วนหนึ่ง
สายกับขวาเลยสิ ตำใส่มาก เครือข่ายบ้านตัวอื่นใหม่อะ
มันคือขึ้นนะ
เอาเครือขึ้นบ่
ขอนแก่นเอิ้นหยัง
อืม
แต่
บักเขือไข่ บักเขือโคน
มาเอิก
ถ้ามีคนอ่ะเป็นบักเอิร์กถ้าเป็นอันคุมคุมน้ำ
มาเอิก
อ
บักเอิร์กขึ้น
ขอนแก่นเอื้อนมาเอิก
ืม อืมตอนปลาแดกไหม
อันนี้สิ
มาสิ
กดไปแบบ
เกษตร อ้าวผู้วิ่งกันอยู่ขั้นกันนี่กับเอื้อนบ่คือกันเนาะ
มาได้ห้องมันเนี่ย
กฐิน
ขอนแก่นยังขอนแก่น
อืมเกษตรนี่
บ้านข้อยก็เอิ้นผักกะฉีกเลย
เกษตรได้บ่แม่นเฉก
บอกผักกะฉีก
กฐินริมรั้วอันนี้เดี๋ยว เอา กินกับลาบก้อยก็ได้นี่
ถ้าคนใต้เรียกต่อเบานะเนี่ย
เนาะ
คุณเลิศ
ผักขาวทองเลย เอาจะคำจี
แซ่บบ่
แซ่บๆ ฝีมือเซฟที่ เอาคำนึงทีของ อืมบายดี
ตากล้อง